รองเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน หรือกอรมนพร้อมคณะร่วมรับฟังบรรยายสรุปและตรวจเยี่ยมหน่วยปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ครับเพื่อรับฟังปัญหาเกี่ยวกับความมั่นคงยาเสพติดและภัยคุกคามในการวางแนวทางแก้ไขครับ เช้าวันนี้ที่ห้องประชุมกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด คณะผู้บังคับบัญชาของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมน ที่นำโดยพลโทฉัตรชัยสาริกริยะ รองเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพร้อมคณะจำนวน 14 นาย ได้เข้าตรวจเยี่ยมและรับฟังการบรรยายสรุปจาก 3 หน่วยงานความมั่นคงหลักในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดเป็นเวลา 2 วัน ในระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 สิงหาคม 2555 ประกอบด้วยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 ส่วนแยก 3 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรี เพื่อรับฟังปัญหาอุปสรรคและกิจกรรมที่ปฏิบัติในช่วงที่ผ่านมาโดยทั้ง 3 หน่วยงานได้ชี้แจงถึงการปฏิบัติหน้าที่ด้านการข่าวการปราบปรามยาเสพติดภัยคุกคามด้านความมั่นคงระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ด่านบ้านแหลมและด่านบ้านช่องผักกาด ตลอดจนสถิติของยาเสพติดซึ่งพบว่าบริเวณด่านชายแดนมีอัตราการเพิ่มของยาไอซ์ที่สูงขึ้นและยาบ้ามีความพยายามลำเลียงผ่านแดนสูงอยู่ในขณะนี้แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับด่านชายแดนอื่นๆนะครับถือว่ามีสถิติที่ต่ำกว่าและไม่อยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง พร้อมกันนี้ได้ชี้แจงถึงแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่หนีเข้ามาทางด่านชายแดนยังมีอัตราสูงเนื่องจากประเทศไทยมีอัตราค่าแรงสูงกว่าประเทศกัมพูชามากและในจังหวัดจันทบุรียังคงต้องการแรงงานภาคการเกษตรและประมงอีกเป็นจำนวนมากจึงมีความพยายามของแรงงานชาวกัมพูชาพยายามหลบหนีเข้าเมืองครับเพื่อทำงานในประเทศไทย ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งปราบปรามเนื่องจากว่าเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรมและยาเสพติดที่ควบคุมได้ยาก ส่วนทางด้านทรัพยากรธรรมชาติทั้งเขตป่าสงวนและป่าชายเลนมีการบุกรุกทำลายที่ไม่สูงนักจึงเร่งรัดเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งสกัดกั้นการกระทำผิดเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชน หลังจากนั้นทางคณะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในได้เดินทางต่อไปยังจังหวัดตราดเพื่อรับฟังบรรยายสรุปในช่วงบ่ายต่อไป